ตัวนี้ ปั๊มปั่นน้ำมันเครื่องนะครับ เสีย นะพอเสียปุ๊บปั่นน้ำมันไม่ขึ้นเป็นไงชาร์ป ละลาย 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 ชาร์ปเป็นรอยหมดแล้วนะครับแล้วก็ ลูกสูบเสียหมดทุกลูกนะครับ แหวนตายนะครับแหวนติด สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงาน แก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะงานซ่อมเครื่องยนต์นะครับ Isuzu d-max ปี 0708 นะฮะอันนี้มีปัญหาเรื่อง เวลาวิ่งนะเวลาวิ่ง ร้อนๆนะครับแล้วมีควันขาว ออกท่อไอเสียนะฮะ เขาบอกควันขาวออกท่อไอเสียอันนี้มันน่าสงสัยนะเบื้องต้นนะครับ การสงสัยของเรานะจะสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ตอนที่อุณหภูมิเครื่องยังเย็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม จะทำการสตาร์ทนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับสตาร์ท ติด นะครับ เดี๋ยวไปดูหลังท่อไอเสียกัน ด้านหลังท่อไอเสียเวลาสตาร์ท เครื่องยนต์ขึ้นมานะครับไม่มีควันนะครับ ไม่มีควันนะครับ ควันไม่ขาวนะฮะคันนี้ FC แจ้งนะฮะว่า ขณะที่เครื่องร้อนจะมีควันขาวออกนะครับ แล้วก็ ยังไงดี ต่อเนื่องเดี๋ยวเราไปวัดน้ำมันเครื่องดูนะว่า เบื้องต้น เช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ การรั่วซึมนะเราใช้ ตามองนี่แหละ <laughs> มองเข้าไปนะ คันนี้เหมือน เพิ่งไปทำเครื่องยนต์มานะครับ นะเหมือนการเพิ่ง การไปซ่อมเครื่องยนต์มานะฮะ ก็แห้งนะ ส่องดูตามจุดต่างๆที่น่าสงสัยหน้าเครื่องก็แห้งนะครับ ด้านบนฝา ครอบวาล์วแห้งนะฮะ แต่ทีนี้จะไปดู น้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ ดับเครื่องยนต์นะทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีนะครับประมาณ2 นาที แล้วดึงก้านไม้วัดน้ำมันเครื่องหรือว่าเหล็กวัดออกมา ปั๊บ มาดูนะครับ สังเกตนะ น้ำมันเครื่อง เห็นรูไหม มองไม่เห็นใช่ไหม ปั๊บ นี่นะ น้ำมันเครื่องหายไป เป็นลิตรเลยนะครับ หายเป็นลิตรเลยนะ เห็นชัดเจนนะครับ คันนี้นะ ถ้ามีอาการควันขาวนะเบื้องต้น เราแนะนำนะครับ ให้เช็คเทอร์โบก่อนนะดูโบก่อนทำจากจุดเล็กๆจุดที่แบบ ดูง่ายที่สุดก่อนนะครับ ถ้าว่าการที่จะรื้อเครื่องยนต์นั้นหนักนะ <laughs> แนะนำเลยนะ ถอดนะดูโบนะครับ ดูโบ ดู นะฮะ เขาเรียกอะไรเขาควายท่อเสียยกมาเลย ดูนะ ดูซิ วาล์วนะ ให้ส่องเข้าไปนะถอดออกมาเสร็จแล้วส่องเข้าไป มีการรั่วของน้ำมันเครื่องยนต์ไหมนะฮะ รั่วซึมนะ รั่วก็คือการรั่วจากซีลวาล์วนั่นเองนะแต่เขาออกตอนช่วงร้อนๆนะอันนี้น่าสงสัยนะครับ แต่คันนี้จากประสบการณ์ผมนะ ให้เดานะผมว่าเครื่องยนต์น่าจะหลวมหรือเกิดปัญหานะครับ แต่เบื้องต้นให้ดูง่ายๆก่อนดูพวกเทอร์โบก่อนนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับอีซูคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปวิ่งทดสอบก่อนนะหนึ่งรอบนะอย่าเพิ่งรื้อนะครับ วิ่งทดสอบหนึ่งรอบ แล้วก็ดูเรื่องความร้อนนะแล้วดูว่าไอ้ควันที่ออกเนี่ยออกเยอะประมาณไหนนะครับหลังจากนั้นค่อยมา รื้อดูนะครับ ต้องวิ่งก่อนว่ารถมีปัญหาไหม นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ไปต่อดีแม็ก ทีนี้ทีมงานยกเครื่องลงนะครับ ขณะที่ไปวิ่งทดสอบนะน้ำดันน้ำเดือด วิ่งไปได้ไม่ถึง5โลนะเครื่องยนต์ overheat นะ แล้วก็ควัน ออกไม้วัดอย่างรุนแรงนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็น้ำดันนะต้องจอด จนเครื่องเย็นเลยนะเราถึงทำการสตาร์ทกลับมาที่อู่นะครับไปดู เรายกเครื่องยนต์ลงมาแล้วนะสภาพเครื่องยนต์ ไม่สวยเลยนะฮะ ดูนะครับ แล้วก็ปัญหาน้ำดันนะ หนึ่งเลยนะส่งฝา อัดน้ำเช็ครั่วนะครับ ว่าฝาสูบแตกหรือไม่นะ โอ้สภาพ เครื่องยนต์หลวมมากนะคันนี้ แล้วก็มาดูนะที่ หลักๆเลยนะของคันนี้ ขาดการดูแลบำรุงรักษาเรื่องระบบน้ำนะอันนี้คือปั๊มน้ำนะครับที่เห็นเนี่ย ปั๊มน้ำ นะ นี่ถอดออกมาใบไม่มีเลยใบพัดหายไปแล้วนะครับ คันนี้ต้องมีจัดระบบน้ำใหม่นะครับ นี่วาล์วน้ำนะครับ ท่อน้ำรอบเครื่องยนต์นะท่อน้ำต่างๆจัดให้หมดนะครับ เครื่องยนต์นี่โอ้โห เละ ชุดแผ่นสีลูกปืนคลัตช์ ถ้าจะเปลี่ยนมีค่าใช้จ่ายนะ <laughs> โอ้โหสภาพเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราจะฟื้นมันขึ้นมานะ น้ำมันเครื่อง นั้นแห้งนะแห้ง แบบ กำลังอัดรั่วมันออกมาเยอะเลยนะทำให้น้ำมันเครื่องมันแห้งติดเป็นคราบตรงนี้เลย นะ เอาฮอนใหม่ เดี๋ยวให้ทีมงานเราลื้อนะครับวันนี้นะครับ เราเลือกมาเป็นชิ้นๆส่งลงกลึงนะครับ สำคัญที่สุดคือฝาสูบนี่แหละตัวแปรนะ จะเยอะไม่เยอะนะครับ ทีมงานลื้อลงมาหมดแล้วตอนนี้ลื้อเป็นชิ้นๆแล้วนะครับมาดูความเสียหายคุ้มไหมคุ้มไหม ให้ดู ปลอกสูบ เป็นรอยนะ มองเข้าไป ปั๊บ เห็นไหม นี่เอามือชี้ให้ดู เสื้อสูบ นะหรือว่าปลอกสูบเป็นรอยหมดเลย โอ้โห หนักนะ ทีนี้มาดู ข้อเหวี่ยงนะ ชาร์ปนี่แทบจะละลายแล้วนะสำหรับคันนี้ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องหนึ่งเลย ข้อเหวี่ยง หรือว่า พวกชาร์ปอกชาร์ปก้านนะ พวกเนี้ยปัญหาต้องมีสาเหตุเกิดจากปั๊มน้ำมันเครื่องนะหรือว่าน้ำมันเครื่องไม่ได้คุณภาพนะครับ ไอเสื้อสูบ นั้นเกิดจากความร้อนแน่นอนนะครับ นี่ตัวนี้ หลักๆเลยของคันนี้ ปั๊มน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องนะให้ดู ร่องรอยนะ สาเหตุทีมงานบอกว่าทากาวดำมานะทาได้กาวแต่อย่าทาเยอะนะพอทาเยอะปุ๊บไปอุดตันนะครับ ทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องปั่นไม่ดีสรุปพังในที่สุดนะสำหรับคันนี้หนักหนานะ หนักหนาสาหัสเอาการเลยนะครับ ดูนะต่อเนื่อง ตัวนี้ ปั๊มปั่นน้ำมันเครื่องนะครับ เสีย นะพอเสียปุ๊บปั่นน้ำมันไม่ขึ้นเป็นไงชาร์ป ละลาย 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 ชาร์ปเป็นรอยหมดแล้วนะครับแล้วก็ ลูกสูบเสียหมดทุกลูกนะครับ แหวนตายนะครับแหวนติด ลูกสูบ ใช้ไม่ได้ เสียหมดทุกลูกเลยนะครับสำหรับลูกสูบ มองด้วยตาเปล่า เห็นไหมครับ เสีย นะ มาดู นี่ ชาร์ปก้าน หัวฉีด ค่อยไป test หัวฉีดไม่น่าเป็นปัญหานะแต่พวก ก้านเนี่ย บูทก้านเนี่ยสลักลูกสูบเนี่ย เวลาฮอนเครื่องนะครับ ทำใหม่หมดนะฮะ เสียหายเยอะอยู่นะสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับ อีซูคันนี้เนาะที่ฮอนเครื่องยนต์มานะทำไม่ดี วู้ <laughs> ลองวู้นะครับเพราะว่า น็อต รูดทุกตัวเลยถอนทุกตัวเลยนะครับ เกลียวถอนเห็นไหมครับมองเข้าไป เกลียวเสีย ต้องฝังทองเหลืองตัวกี่บาท นะหลายบาทเลยนะครับ ทำเป็นเล่นนะเห็นแค่นี้ฝังน็อต เกือบทุกตัวเนี่ยพันกว่าบาท 2,000 นะ หาอ่างใหม่นะครับ หาอ่างใหม่ เดี๋ยววันนี้จะเบิกอะไรนะฮะแล้วก็ ให้ทีมงานเราล้าง เพราะว่าเสื้อสูบนะครับมาแล้วสูบมาจากโรงกลึงแล้วนะฮะตีปอกให้ใหม่นะภาพเดิมเขาปอกเป็นร้อยนะครับ เดี๋ยวตรงหน้าเสื้อสูบตรงนี้นะ เดี๋ยวเราล้างด้วยหินเพชรนะครับทำความสะอาดใหม่นะครับ ก็อะไรที่มาก็ บางตัวนะ โอ้ช้ำมากนะคันนี้ ก็ FC อีกแล้วครับท่านนะไปซื้อรถมือสองมานะครับ ซื้อมือสองผมบอกแล้วให้ดูดีๆ <laughs> ก็มันอยู่ข้างในมันดูดีไม่ได้นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะโคตรช้ำเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ หัวฉีดก่อนใส่เข้าไปนะก็ต้องโอ้โห นำมันเทสมาล้างเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ลูกสูบเสียทุกลูกนะฮะลูกสูบอะเปลี่ยนสี่อันเลย <sighs> เห็นแล้วก็เหนื่อยแทน <laughs> โอเค มาดูนะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดนะแล้วก็เก็บ หน้าเสื้อสูบนะฮะเห็นไหมปลอกสูบนี่ใหม่กริบเลยนะครับผม ตอนนี้ทีมงานเราวาง ข้อเหวี่ยงลงไปแล้วนะครับข้อเหวี่ยงนะ เจียมาด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นรอยเนาะ เจียมาด้วยนะครับเจีย ข้อเหวี่ยงนะมันมีเพิ่มไซส์ด้วยนะครับ ข้อเหวี่ยงนั้น ตัว อันนี้ ข้อ ยัง standard นะแต่ว่า ไอตัวก้านสูบนะ ตัวก้านสูบเนี่ย4อัน เพิ่มไซส์นิดนึงนะครับเป็นไซส์10นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะบางท่านก็เรียกไซส์25นะ บางที่ก็เรียกไซส์10นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับทางโรงกลึงนะครับ เขาจะบอกขนาดออกมานะครับ อกก้านนะครับประมาณนี้นะ สูบนะฮะเป็นลูกสูบเชียงกงเวลานำไปที่โรงกลึงนะฮะเขาจะ mark ให้เรานะว่า1 2 3 4นะครับ ก็การคว้านจะไม่เท่ากันแต่ละลูกนะระวังให้ดีนะครับการประกอบก็ต้องละเอียดนะลูกสูบของเขานั้นเสียทุกลูกถ้าเบิกใหม่ก็คงไร้ตังค์นะครับ หาเชียงกงมือสองแท้ๆนะครับลูกสวยๆก็มีนะฮะ ดู ปากแหวนเป็นไง ซูมใกล้ๆเลย งานพรีเมียมนะครับ งานพรีเมียมนะครับ ใจเย็นๆ จบทุกคันนะครับงานน้ำมันเครื่องยนต์นะ นี่ ควันของการไม่วัดรุนแรงนี่หายหมดนะไม่มีนะครับ <laughs> ที่ใช้ไม่ต้องกลัวนะครับแท้ทุกชิ้นนะฮะบูทก้านตีใหม่ทุกครั้งนะครับ นี่ เปลี่ยนให้ใหม่นะ เห็นไหมครับ โรงกลึงเขาจะจัดไว้เป็นลูกๆเลยนะ สูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นะฮะนี่ แหวนเราแท้นะครับ อะไรเบิกห้างนะครับผม ชัดเจนนะครับงาน โอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์คันนี้นะ หนักนะหนัก รถมาซะเละเลยนะครับเครื่องยนต์เละมากนะคันนี้ ปั๊ม น้ำมันเครื่องไม่ใช่ปั๊มน้ำมันเครื่องก็พังนะแล้วก็ปั๊มคอมเร็วนี่เอาออกไม่ได้ <laughs> กำลังเอาออกอยู่ ทีมงานประกบฝาสูบลงไปแล้วนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่อง หลายอย่างมากนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคือ น็อต ได้เปลี่ยนใหม่แทบทุกตัวแม้แต่น็อตยึดพวกกระเดื่องวาล์วอะไรพวกนี้นะ น็อตรูดมาหมดเลยนะฮะ แล้วก็หลักๆเดี๋ยวพาไปดูนะทำไมเครื่องยนต์ทำมาแล้วไม่จบถึงพังนะครับตัวปัญหาอีกหนึ่งตัวนะครับ
แรงดันไม่พอ
คือออยระบายความร้อน ของน้ำมันเครื่องนะของคันนี้ ตอนที่ล้างนะล้างจะทำการประกอบนะครับ สังเกตว่า ตรงนี้นะ เกิดการทะลุนะตัวนี้เป็น ตรงกรองน้ำมันเครื่องเข้านะเนี่ยนะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งให้แรงดันน้ำมันเครื่องมันตกนะครับ นะเลยทำให้เครื่องยนต์ ของคันนี้ที่ทำการโอเวอร์ฮอนมาเนี่ยมันพังนะในตัวปั๊มตัวนี้แหละครับ ตัวสร้างแรงดันน้ำมันเครื่องนะ นี่นะ โอ้คันนี้ <laughs> เสียออยอีกหนึ่งตัวนะครับ ออยไม่เป็นไรเชียงกงราคาไม่กี่บาทเดี๋ยวจัดการให้นะครับ แต่ให้เห็นสาเหตุของที่เครื่องยนต์มันพังก็คือจบนะครับ ต้องหารายละเอียดเยอะๆนะในการโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์นะครับ ไม่งั้นเกิดปัญหากลับมาแน่นะครับ d-max นะครับที่ฮอนเครื่องยนต์ คันนี้ ท่อน้ำทุกเส้นนะ ทุกตัวนะครับ แม้แต่ท่อออกจากเทอร์โบก็ผุนะฮะ ท่อน้ำของโทรศัพท์เปลี่ยนนะครับ ระบบน้ำคันนี้ไม่ได้เลยนะ เปลี่ยน ปั๊มน้ำนะวาล์วน้ำก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ ออยน้ำมันเครื่อง ตัวนี้หาเชียงกงสภาพสวยๆนะครับ มาใส่ให้นะฮะ ที่เป็นปัญหาทำให้เครื่องยนต์พังนะครับ เตรียมพร้อม ที่จะนั่ง บนรถแล้วนะครับ คันนี้นะ ชุดคลัตช์ โอ้ ไปหา อันอื่นให้แกหน่อยดิดูสภาพดีๆกว่านี้หน่อยนะ
อันนี้มาหัด
โอ้ไม่ไหวนี่ชุดคลัตช์เดิมเข้ามานะ ติดรถเลยนะครับ ไปหามาใส่เข้าใหม่ไป ใส่เข้าไปได้ยกลงมาอีก หาพอใช้ได้ใส่เข้าไปเพราะว่า จริงๆอ่ะเราก็อยากจะให้เปลี่ยนนะแต่เรื่องของงบนะครับ มันเป็นเรื่องของงบ ค่าใช้จ่ายนะฮะ เดี๋ยวหาพอใช้ได้ใส่ให้นะครับ อ้าว ทีมงานประกอบเข้าไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ ที่เป็นปัญหาฮอนเครื่องมาได้ไม่กี่เดือนพังแล้วก็ FC บอกว่าไปซื้อรถมือสองมาอีก ปัญหา เยอะแยะไปหมดนะคันนี้ โอ้โหแม้แต่ อะไรนะออย ระบายความร้อนนะครับของเครื่องยนต์ รั่วได้ยังไงนะแล้วก็ ปั๊มน้ำมันเครื่องพังนะครับกรองเครื่อง ทะลุนะแรงดันตกนะสาเหตุหลักๆเลย ทำให้ชาร์ปละลายนะครับ แล้วก็กาวนะเข้าไปอุด ทำให้เครื่องพัง นี่การประกอบมาไม่ดีนะ โอเค สตาร์ท นิ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีเสียงนิดนึง เบาๆ เสียงเบาๆนะ ของ หัวฉีดนิดนึงนะ แต่เรา test แล้วนะครับหัวฉีดใช้ได้นะครับ เดี๋ยวต้อง run ไปก่อนนะคันนี้ทีมงานเรา run ตั้งแต่ ประมาณเที่ยงวันนะตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้วนะครับ run มาแล้วประมาณ3ชั่วโมงนะครับ การ run-in นั้นก็ต้องดูเลยน้ำนะฮะขาดไหม เนี่ยน้ำยังมีอยู่นะครับต้องดูรอยรั่วนะ ของเครื่องยนต์นะครับจะมีพวกซีลนะครับ ทางเดินน้ำมันของดีเซลนะระวังนะครับ รั่วซึม ไหมนะต้องเดินต้องเฝ้าด้วยนะเดินผ่านมาก็ต้องมาสังเกตนะครับอย่าเดิน ผ่านไปเฉยๆ ก็รันไปก่อนขอรันสัก2 วันนะสำหรับคันนี้นะครับ โอเคนะ ไปต่อกับคันนี้นะครับ เช็คระบบน้ำ เปลี่ยน หม้อพักน้ำนะฮะใส่น้ำยาหม้อน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวจะออกไปวิ่งแล้วนะฮะเสียงเครื่องยนต์ นั้นเงียบลงนะฮะอย่างชัดเจนนะครับ ของเดิมรันไว้ก่อนหน้านี้เสียงดังมากนะฮะแต่เสียงที่แทรกเข้ามาตอนนี้คือเสียงปั๊มลมนะครับ คันนี้โอ้โหเครื่องยนต์นะครับ พูดถึงนะ ช้ำมากนะครับ เครื่องยนต์ของคันนี้ ยังบอกอ่ะคือ FC เนี่ยไปซื้อรถมือสองมานะก็ไม่ได้ดูสภาพรถนะครับ ว่าเป็นปัญหาเยอะมากแค่ไหนนะครับเครื่องยนต์นี่ถอดออกมานี่ เฮ้ย ฟื้นฟูนะฮะเกือบทุกจุดเลยนะครับ หัวฉีดนะฮะ สตาร์ทขึ้นมา เคกมากกว่านี้อีกนะเราถอดมาใหม่ปรับแต่งปรับตั้งให้ใหม่นะครับสำหรับหัวฉีดนะครับ นี่คือการทำพวกนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายหมดแหละฮะ แต่ครั้นี้ <laughs> มันมีปัญหาเรื่องงบประมาณนะจำกัดด้วยนะครับก็เลยต้องนะ ดูแลกันไปนะบางส่วนนะที่พอแก้ไขให้ได้ ก็ทำให้นะครับ นะ จะให้ หัวฉีดจะเอา 100% เนี่ยมันต้องมีทำการเปลี่ยนปลายนะแต่ว่าเราหา ชุดที่มัน พอได้นะ คือขับขี่ได้ปกติเรานี่แหละนะ ใส่ให้ก่อนนะครับ นะก็ช่วยๆกันไปนะฮะในจุดหนึ่งนะครับ นะ เวลาเลือก ซื้อรถนะครับ นะผมแนะนำเลยนะ หาช่างนะครับ หาอู่นะ ที่เราพอจะไว้ใจได้นะไปดูรถให้นะครับไปฟังเสียงให้สตาร์ทขึ้นมาเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงนะ แล้วก็ลองขับนะครับดู สัก10 นาที20 นาทีนะว่ารถมีปัญหาเรื่องความร้อนไหมนะครับ เครื่องยนต์มันสั่นดับไหมนะต้องขอลองขับนะถ้าไม่ให้ขับอย่าไปซื้อนะครับ บอกเลยนะแสดงว่าคันนั้นมีปัญหา ถ้าคนมันอยากขายให้พี่นะ ที่ไปซื้อกันเนี่ย แต่ว่าขับเลยครับผมนั่งไปด้วย สังเกตได้ง่ายเลยนะ มันต้องมีอะไรปิดบังเรานะเวลาไปซื้อรถแล้วเขาไม่ยอมขายให้เราเนี่ยนะ มันต้องมีสาเหตุว่ารถคันนั้นเป็นอะไรนะผมเคยเจอข่าวนะบางขับออกมา บางทีได้วันเดียวเครื่องยนต์พังนะมีนะ คือ การที่เราเลือกซื้อรถเราก็อยากได้รถดีๆนะมาใช้งานนะครับแล้วยิ่งเป็นรถกระบะนี่เราใช้ทำมาหากินนะครับ นั่นเป็นปัญหามันก็ คูณ2เลยนะครับ เนี่ยอย่างคันนี้ FC เราก็ใช้บรรทุกของนะครับทำงานฮะรับเหมาก่อสร้างนะ อ่ะ ประมาณนั้นนะคันนี้ก่อนจะจบก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เสียงหัวฉีดมันจะมีอยู่นิดนึงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องต้นหัวฉีดมันมีปัญหาด้วยนะครับ นะ โอเคขับได้แล้วนะคันนี้ปกติแล้วผมรันไว้ 2-3 วันแล้วนะฮะ แก้ไขให้อีกรอบหนึ่งคือเวลาสตาร์ทขึ้นมาแล้วตอนเช้ามีควันขาวนะคือปลายหัวฉีดมีปัญหานะจบแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ ออกวิ่งก็เรื่องความร้อนไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะ เดินนิ่งกิ๊บนะครับแต่เวลา เร่งเครื่อง มีปัญหาเรื่องหัวฉีดนิดเดียวนะตินิดนึงนะสำหรับคันนี้นะ จบแล้วล่ะนะฮะแต่รถใช้งานได้ปกตินะพอมี กำลังก็มาทำใหม่นะฮะ เรื่องหัวฉีดนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะ กับปัญหาที่เกิดของคันนี้คือ ซื้อรถมือสองมานะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะทำการโอเวอร์ฮอนบอกได้ประมาณ3 เดือน นะอย่างที่เขาเล่ามาเราก็เล่าตามนะแต่ปัญหาเกิดจากการประกอบที่ผิดพลาดด้วยนะ ของช่างนะครับ ใส่กาวเยอะนะครับพอใส่กาวเยอะปุ๊บน้ำมัน กาวเนี่ยไปอุด รูทางเดินน้ำมันนะทำให้ปั๊มมันปั่น น้ำมันไม่ขึ้นนะแล้วทำให้ชาร์ปละลายนะครับ ประกอบกับเครื่องยนต์ก็ ใช้อะไหล่เทียบมาด้วยนะเลยเกิดปัญหา ซ้ำขึ้นมาเลยแล้วก็อายุงานของเครื่องยนต์ก็เยอะแล้วนะฮะพวก ตาน้ำท่อน้ำ ต่างๆผุหมดนะครับ แล้วก็ออยน้ำมันเครื่องก็เกิดปัญหานะฮะเกิด คือ ออย น้ำมันเครื่องนี่ก็ผุนะฮะ <laughs> ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงกองโซล่านะฮะไม่ใช่กองเครื่อง ก็รั่วนะฮะทะลุ แรงดันก็ไม่ได้นะครับ พังนะ ถ้าเราฮอนเครื่องไปไม่สังเกตดีๆปัญหากลับมาแน่นอนนะครับ ก็เมื่อวานก็ FC นะฮะก็ มาดูรถนะฮะ อันเนี้ย จบเรียบร้อยนะฮะอ่ะพอดีมีสายเข้าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ กับคลิปแบบนี้นะเคสนี้อย่างที่บอกคือต้องหาคนที่ไว้ใจครับไปดูรถแล้วก็ทำการ เช็คทดลองทดสอบขับวิ่งนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ